สวัสดีค่ะ อยู่ไปไทยเกานะคะ ตอนนี้มาเดินตลาดยงมุนนะคะ เหมือนตลาดที่ไทยเลยทุกคน เป็นตลาดนัดนะคะ โอ้เห็ดหูหนู ว้าเห็ดหูหนู ผักผลไม้อะไรเยอะแยะนะคะ ผักผลไม้ต่างๆนะจ๊ะ สดมาก
4,000원인데?
ใช่หรอ ไม่รู้ว่าพ่อบ้านจะซื้ออะไรนะคะ เห็ดนะคะ สดมาก ขนมต๊อกนะคะ กินละ
유나 어떤 거
3 แพ็ค 5,000 วอนนะคะ
다 선택해 말하면.
เอาไหนแพ็ค อันนี้เป็นหยอกรถไฟนะคะ ยงมุนหยอกนั่นเองเนาะ ใครอยากมาเดินตลาดก็ นะคะ ลงสถานียงมุนหยอกได้เลยนะ คาลัมตอก
맛있어.
อร่อยไหมพี่นะ <laughs>
맛있어.
นี่นะคะ อร่อยมากทุกคน ข้างในเป็นไส้ถั่วนะคะ หวานหวาน ข้างนอกแป้งข้าวเหนียวเหมือนขนมบ้านเราอะขนมเทียนนะคะ เหมือนขนมเทียนเลย ลมแรงมากวันนี้ ลำไหมมาลำก้า
어?
<laughs>
ไม่รู้
อันนี้อะไรนะ มันเป็นแบบ ฟักทองนะคะ
태국 텍스는 한국 사람 같아.
<laughs>
다 잘 먹어. อยู่ต้นข้างเขามาลำมาล
ขนมต๊อกฟักทองนะ ใส่ถั่วด้วยทุกคน
어떤 거 이거 먹을 거야, 이거 먹.
ก็จะหนึบๆหวานๆนะ ถั่วก็จะเค็มๆนะคะ อร่อยอยู่อร่อย
좀 이따가 만들어. 지금 먹어 배부르니까 좀 이따가.
ขนม3ห่อ 5,000 วอนนะคะ 140 บาท
맛있다.
อะไรมาครับยำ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  กระเทียมนะจ๊ะ
3만 원인가 보다.
กระเทียมสดๆรากไม้สมุนไพร กระเทียมแบบหัวใหญ่เบ้อเริ่มนะคะ อากาศเกาหลีตอนนี้ก็คือร้อนนะคะร้อนมาก
서진이 뭐 먹을 거야?
จะมาก็สิพ่อ ขนมที่ทำจากข้าวนะคะ จะมา먹고 싶어 마네ผักเผือกต่างๆเหมือนตลาดที่ไทยเลย สั่น ชีสนะคะ เขาให้ชิมด้วยนะคะ มาถึงได้
어?
<laughs> ถ้าจะ
뭘 사?
<laughs> ซื้อหนึ่งอันนะ มีตัง ซื้อชีสนะคะให้เด็กๆแบบย่าง ชิมอีกแล้ว
자, 식어야지만 더 맛있어요. 자, 맛보고 하시다 맛있으면 사세요.
<laughs> ถั่วคั่วนะคะ มาที่นี่ก็คือ ชิมฟรีนะคะ <laughs> หอมมาก ถั่วดินคั่ว
은행 산채 만두와 아니면은
ขนมนี่เหมือนอะไรนะ เหมือนยังก็ ทองม้วนนะคะเหมือน ผลไม้แห้งจ้า โอ้ยเหมือนกะละแมไม่ใช่กะละแมสักคำโซนแบบของกินนะคะนั่งร้าน โอ้ ครบช่างแหนมจันดะ <laughs> ขาหมูนะคะทุกคน รอคิวซื้อนี่นะคะนกย่างนะคะ
뭐.
เนี่ยค่ะ
의자 가져와봐.
นกย่างนะคะ <laughs> นกย่าง
앉아.
นกอะไรอย่างก็ นกกระทาย่าง
여기 앉아, 여기. 앉아있어, 앉아.
โอ้ยกู
이게, 너 애기야?
น่ารักมาก นี่นะคะ ย่าง
너 집에 가가지고.
ยืนต่อแถวนานมากกว่า จะได้กินนะ
여기 앉아. 아빠 핸드폰 좀 앉아.
อร่อย
어? 어, 핸드폰 봐. 아, 이거 앉아서 핸드폰 봐, 핸드폰. 핸드폰 보고 있어. 어. 보고 있어.
นกกระทาย่าง
자.
กินทุกอย่าง นกหนูก็กิน <laughs>
왜 안 먹어?
เรามา นกย่างถ้าเอาอะ สั่งข้ามรั้ว ต้มเลือดนะคะ นี่ ร้อน อร่อย
원래 이런 데가 맛있어.
빨리 먹어요. <laughs>
우리 때는 못 치우는구나.
เก็บโต๊ะไล่ละ
잘 먹어.
ตอนนี้พาเด็กๆมาเดินเล่นสวนสาธารณะนะคะ ใกล้ๆบ้านนะคะ แดดแบบแรงมา
엄마, 나 혓바닥 어떤지 한번 봐볼래.
ก
서준이도 약간.
อร่อยปะมาซอส ไป อาป้าเดินไปพูดแล้ว ป้าเดินไม่รอเลยนะคะ
어?
ของจุนจะแบบ
아, 좀만 뜯어줘.
끈적끈적거려 너무.
아,
얘는
봐봐.
다 줘야 돼.
강주야, 봐봐.
아, 아,มันกำกันแล้วมาให้กำไปนะ
아빠, 뭐 타이퍼.
어? 뭐, 여기 바람 엄청 불어, 저쪽에. 자, 이렇게 가래, 이거.
ท่าที่ปอ
저기 사진 찍기 좋은데 바람이 너무 많이 불어.
โอ้โหทุกคนลมแรงนะคะ
무거워.
ค่อยกำดีๆเหลือก็แก้นแน่ละเหลือก็ก้านแน่นอน มันก็ ปวดหัวเลยจุน
이거
โอ๊ยอย่างมันอ่ะ ใส่หมวยใส่หมวย นี่นะคะ นี่นะ
이라도 하나 먹잖아.
ถ่ายรูปก่อน
엄마 맨날
อาเมน
바람.
วันช็อตเนี่ย ก็เยอะเลย
천사죠.
맛있어? <laughs>
ที่ไทยกินเนี่ย
เนี่ย
มันเรา
มันเหมือนกันนี่
เหมือนที่ไทยกินเนี่ยขนาดไทยนี่ อะไรกิน
เหล้าเกาหลีนี่ละ
ง่าย
이거 빨간 거 달라고요? 그 독한 거?
บ้านเราเขาจะให้กินกันที่สักส่วนกันเลย
คนละดีกรีแล้ว
진짜.
แต่ว่าเกาหลีมันแบบออกแนวแอลกอฮอล์หน่อยนะพี่ว่า
กินแบบเต็ม
야, 이거 찍어 먹어.
ไทยกันเลย
너 자꾸 욕심 먹어. 저번에 냉면 안 먹었잖아.
กินกันเถอะห่อบะคังจูนี่
그지? 저번에 냉면 안 먹었잖아. 엄마 해주니까.
저좀 밥 먹어야지. 어쭈. 먹어봐. 맛있어. 먹어봐. 고기야 먹어? 맛있다. 보여줘야지.
서준이 고기 잘 안 먹더라. 자, 하나 먹어봐, 이거.
먹어.
유나.
그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿을 녹여요. 비밀의 나만의 초콜릿.